สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการล่างซีเอครับพบกับผมอีกแล้วในเกม War Robots ครับผมคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากนะผมจะมาทำการเปิดกล่องครับผมเป็นรอบที่2นะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่นะก็เรียกได้ว่านะครับเป็นรอบที่2กันแล้วฮะเราจะมาเปิดกล่องแก้จนเอ้ยไม่ใช่เปิดกล่องแก้เซ็งกันดีกว่านะทุกคนเอ้ยตามชื่อคลิปเลยเปิดกล่องแก้เซ็งครับครั้งที่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเกลือ นิดๆนะก็หลายๆคนก็บอกว่าเกลือนะพี่โอเคเราก็ยอมรับไปว่า เราก็จะเชื่อฟังของเพื่อนนะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเปิดไป10กว่าเหรียญ10เหรียญเนาะ ครั้งนี้ครับนี่เลย20ประมาณ24เหรียญนะครับผมแล้วก็ตัวเหรียญบิงโกเนี่ย ผมเปิดไปแล้วนะครับผมเปิดไปแล้วแต่ผมมีภาพมาให้เพื่อนชมแน่นอนครับนี่เปิดไปแล้ว นะครับ เปิดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีภาพย้อนหลังให้ดูด้วยนะตรงช่วงท้ายคลิปครับ อึ๊บนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูซิว่ามันจะได้ของดีกับเขาไหม นะครับเขาบอกว่าเปิดทีเดียวแล้วได้ใบฮูเลยนะใบฮูลิงก์ตัวนี้ เฮ้ย ของผมนี่ยังไม่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ส่วนกล่องแรกก็ไม่มีอะไรครับชิ้นส่วนปืนใหม่เนาะแล้วก็ปืน limited อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เลยตามคลิปเปิดกล่องแก้เซ็งครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เซ็ง ไปลุยเลยครับผม มันเปิดทีละ10กล่องมันจะหมดเร็วป่ะเปิดเถอะ เดี๋ยวเปิดทีละ10กล่องครั้งหนึ่งก่อน เนี่ยมันมีลีลาป่ะต้องมีลีลานิดนึงสิ ปึ้งโอ้โหปืน limited โผล่ขึ้นมาคนขับด้วยอะไรด้วยนะ เดี๋ยวเปิด อัตโนมัติเลย ปั้งเขาให้โอ้โห บอกได้เลยว่าเปิดอัตโนมัติโคตรเกลือทุกคน ได้ชิ้นส่วนเต็มๆเลยครับผมไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะ หรือว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าอีเวนต์นี้มันเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยไม่เป็นไรเรายังเหลืออีก10กล่องนะเดี๋ยวกล่องครั้งต่อไปเนี่ยผมจะทำการเปิดเองนะหมายความว่าเปิด limited แล้วเกลือ แต่ได้ชิ้นส่วนปืนใหม่ถือว่าเยอะนะเนี่ย1 2ครับ 2,000 เฮ้ยได้อยู่แต่มันจะพอกินเปล่าวะลาบรีมันหลายชนิดรวมกันนะครับอันนี้มีเจ้า ขนาดเล็กนะผม คิสโพสนะ เคซีโพสเนี่ยอ่านก็ยากโอเคซีโพส 2,500 ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดเล็กนะทุกคนเอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเดี๋ยวไปสรุปทีหลังครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดต่อกันเลยอีก10กล่องฮะเฮ้ยได้เรื่องเหมือนกันนะ ได้เรื่องเหมือนกัน เปิด เดี๋ยวจะว่าไม่ได้เรื่องเลยเที่ยวนี้ถือว่าดีนะสำหรับผมถือว่าดีเพราะมีของใหม่เยอะโอ้ คือรู้แล้ว มันมีของเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยโผล่มาน้อยทุกคนนอกนั้นนะมันเป็นชิ้นส่วนหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องชิ้นส่วนนะสะสมไปครับผมเปิด ปึ้งปืนใหม่ครับ ลาบรี่ขนาดกลาง500 ขนาดเล็ก250อย่างเงี้ยไม่ดี โอ้ เจจาครับผม เป็นชิ้นเป็นอันเปิดใกล้ๆกันหน่อยดิ โอ้โห เคตัส นะครับเคตัสนะครับผม น่าจะเป็นขนาดหนัก250เองอ่ะ เอ้ย เฮ้ย250อันนี้เกลือ เฮ้ยเปิดเองมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอ500ครับลาบลี่ ใช่เปล่า โมดูลเป็นชิ้นเป็นอันหนึ่งอันเฮ้ยกูว่าพอๆกันแหละ2,500นะครับชิ้นส่วนหนักๆเป็นปืนพวกปืนฉมวก แล้วก็ได้ปืนฉมวกครับสแตงขนาดหนักนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่า เฮ้ยก็ แหมไม่เหมือนมันไม่แตกต่างอะเนาะ เนี่ย ดูแล้วไม่แตกต่างนะทุกคน โอเคฮะเอ้ย ได้กล่องพิเศษเหรียญตรงกลางมา3เหรียญเอ้าอย่างนี้เราก็เปิดได้อีกอะดีนะครับจาก3เหรียญเมื่อกี้เป็น6เหรียญแล้วทุกคนโอเคเปิดก่อน นะ นะครับผมจะทำคลิปเปิดให้นะครับทุกกิจกรรมเลยนะเดี๋ยวกิจกรรมครั้งนี้เสร็จก็จะมาเปิดให้อีกนะครับผมจะไม่รอเยอะๆนะทุกคน ปล่อยมันเลย นะครับ จะไม่รอเยอะนะครับ เบื่อครับอุ้ย 1,000 ขนาดหนัก 1,000 เอาดิเอาเรื่องอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับอย่างนี้ผมถือว่าไม่เกลือนะถ้าได้ชิ้นส่วนนักเป็นพันอะไรเงี้ย500โอ้โห1,000แหม250มันก็น้อยไปเปล่าวะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องตรงกลางนะครับซึ่งแน่นอนกล่องตรงกลางนั้นมีอะไรที่น่าลุ้นมากกว่ากล่องแรกแน่นอนครับ ถึงจะมีของเก่าปะปนอยู่ก็จริงนะแต่มันก็ ดีอ่ะนะครับส่วนมากจะเป็นโดรนนะทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับหลายๆคนบ่นว่าเป็นโดรนเปิด จะเป็นโดรนเป็นไม่โดรนเราไม่รู้เปิด6กล่องครับ ดุกดิกดุกดิกบุ๋มบ๋อมบุ๋มบ๋อม เอ้ย ปึ้ง มีโดรนขอโดรนแล้วกันใครไม่ชอบโดรนผมขอชอบโดรนครับ เอ้ยนี่แหละ นะครับชอบโดรนผมชอบโดรนครับ <laughs> ผมชอบโดรนทุกคนเปิด กล่องต่อไป แวบแวบ ปึ้งขอให้มันดีแบบอย่างอื่นผมเอ้ย อะไรอ่ะ limited อย่างนี้มันนับอีกแล้วนับทำไมอ่ะไม่ต้องนับเปล่าวะ จริงๆมันน่าจะให้มันเลยนะเปิดก็ได้เลยป่ะดิ เนี่ยเรื่องนี้เหมือนกันนะ จริงๆมันก็น่าหมั่นไส้นะทุกคนถ้าพูดไปแล้วอ่ะน่าหยิกอ่ะ น่าตีตูดอ่ะ ทั้งที่เราเปิดนะครับเป็นกล่องที่ถึงการันตีว่ามันต้องได้เนี่ยจริงๆมันต้องแจกมาเลยไม่ดีกว่า เนาะ ไม่ใช่แบบใช้สิทธิ์เปิดไปด้วยแล้วก็ไปใช้สิทธิ์คือมันเหมือนสิทธิ์ซ้ำซ้อนน่ะทับกันน่ะ อันนี้หลังไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ เอ้ยโอ้โหคนขับทั้งคู่เลยมีตรงกลาง คนขับแล้วกัน เอ้าอยากได้คนขับแต่ไม่ได้มาครับ เก็บไว้ครับเดี๋ยวจะมีการขายชุดใหญ่นะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะขายกันชุดใหญ่ครับยังไม่ได้นะทุกคน ยังไม่โผล่เลยนะ ปึ๊บ โอ้โดน limited โอ้ยของดีทั้งนั้นเลยทุกคน จังหวะนี้อะไรก็ได้เลยนะครับผมโอ้ยช็อตนี้สวยครับขอตรงกลางตรงริมแล้วกันนะ โอ้โหได้ยอเจครับผม นะ ได้ยอเจเอ้ยใช่ยอเจไหม ใช่สิ เนี่ยยอเจนี่แหละเป็น limited มา ก็ถือว่าโอเคครับนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีครบแล้วนะเรามีหมดแล้วนะได้อะไรก็ถือว่าดีฮะ ขึ้นอย่างเงี้ยมันนั่งภาคภูมิใจมากขึ้นให้แบบ ขึ้นให้แบบเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะอย่างเงี้ยอุ้ย มีชุดสีเข้ามาทุกคน แหมกำลังชมแบบถ้ากดไปได้ชุดสีแล้วมันจะได้ work มันก็ไม่ work ตรงกลางเลย เอ้ยนี่แหละ เฮ้ยเมื่อกี้มันยอเจ เมื่อกี้มันยอเจอันนี้มันเทจา งงพูดไปพูดมางงครับผมช่างมันเถอะนะครับทุกคนพูดเมื่อกี้ผมจำผิดเขียนอ่านผิดยอเจ ยอเจเทจาอันนี้เทจา ได้ปืนมารัวๆครับปืน limited นะครับผมถึงมันจะ nerf แล้วนะครับแต่มันก็ยังใช้ได้นะปืนเลเซอร์สายฟ้าแบบไอ้ปืนเลเซอร์แบบนี้นะครับกด ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ยครั้งนี้ไม่เกลือนะทุกคนผมสรุปให้เลยเอ้ยโอ้โห ครั้งนี้ผมขอโดนนะทุกคน <laughs> ขอโดนครับครั้งนี้ผมขอโดนนะโดน โอ้ย นะครับได้แองเกิลมาซึ่งแองเกิลผมมีหลายตัวแล้วทุกคนโอ้โห ก็ถามว่าได้ไปถามว่าเกลือไหมก็เป็นตัวเป็นตนน่ะเป็นตัวเป็นตนก็ไม่เกลือหรอกนะครับผมแต่ว่ามันเรามีแล้วไง นะเรามีแล้วไงหลายๆคนบอกมัน nerf มันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้นะ แองเกิลมันยังใช้ได้นะทุกคนแค่เปลี่ยนปืนออกไปนะโอเคครับกล่องกลางก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับ ใบหูก็กลายเป็นใบหูใบอะไรไปแล้วนะครับยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องบิงโกครับซึ่งผมจะเปิดกล่องนี้1อันก่อนแล้วก็จะมีภาพย้อนหลังให้ดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็เฮ้ยอันนี้เปิดผมจะเปิดได้2อันนะทุกคนไม่รู้เอาเองอันนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้อันเดียวเนี่ยเอาตรงนี้เลยแล้วกันตรงกลางเนี่ย เปิด ไม่มี อดเลยครับผมเอ้ยไม่ได้อะไรเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพย้อนหลังกันนะครับผมตอนที่ผมเปิดกล่อง บิงโกนะครับโอเค แล้วก็ พอดูย้อนหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ลากันไปเลยนะครับสำหรับ ภาพย้อนหลังนะครับผมความบันเทิงนะครับบางทีเราก็สร้างได้ด้วยตัวเราเองเนาะการเล่นเกมนะครับเราทำไงให้เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วมีความสุขครับแค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่ามันคือเกมเขาทำมาให้เราเล่นแล้วมีความสุขไม่ใช่เล่นแล้วมีปัญหา ฝากไว้ให้คิดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม ยังไม่จบครับผมมาดูภาพย้อนหลังกันเลยดีกว่าครับแหม่ด่วนสวัสดีไปซะและเผลอครับผมนึกว่าจะปิดคลิปเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะนี่เป็นภาพย้อนหลังนะครับที่ผมเปิดกล่องมาบอกได้เลยว่าลุ้นเหมือนกันนะครับมีเหรียญอยู่นะครับบิงโกอยู่นะ นี่ครับประมาณนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ที่เปิดเหรียญบิงโกเพราะว่าอยากจะเช็คคะแนนของ Ultimate Pulsar อันแรกก็ได้เลยทุกคนดูดิเห็นไหมอันแรกก็ได้เลยนะมือดีมากๆนะครับอันที่2ไม่ได้3ไม่ขึ้นนะครับโอ้โห นะครับ3อันแล้วไม่มีนะต่อไปอันที่4ครับ นี่เป็นไงได้ปืนยังไม่พอได้กล่องสีฟ้าด้วยอ่ะ ก็บอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่เกลือนะทุกคนหวานเจี๊ยบนี่ มาดูครับอันต่อไป ไม่ได้นะครับ ต่อไปครับ นะ ไม่ได้อีกแล้วทุกคน ก็คือมันได้ยากอ่ะเนี่ยนะครับแล้วก็นี่คือครั้งที่ผมเปิดครั้งที่แล้วนะแล้วที่เพื่อนๆเห็นที่ผมเปิดครั้งล่าสุดก็ผมเปิดตรงกลางก็ไม่ได้เนาะต่อไปฮะ ยังไม่ได้อีกครับ เนี่ย มันหัวร้อนตรงนี้แหละครับผมกล่องสีฟ้ามันหายากเดี๋ยวเปิดกล่องตัวนี้เลยฮะ เราได้กล่องสีฟ้ามา2กล่องครับอันแรกโมดูลถือว่าดี อันที่2ฮะ เป็นปืนโอเคจัดว่าแจ่มเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะดูกันครบหมดแล้วบ๊ายบาย